อยากให้เราอะค่ะลองติดไปว่าวันนี้นะคะเราอยู่ในอารมณ์ไหนเอาตัวหมุดของเราเมื่อสักครู่เนี่ยนะติดลงไปว่าเราอยู่ในอารมณ์ไหนเดี๋ยวเราแชร์กันว่าอะไรที่ทำให้เราอยู่ในอารมณ์นี้ในวันนี้นะคะ เพราะอะไร เห็นไหม เอาแบบ ทุกวันเนี่ยที่เราเนี่ยอยู่เนี่ยนะคะ เรารู้สึกตรงกับตรงไหน